อีกวัดหนึ่งนะครับ อีกวัดหนึ่งเนี่ย อันนี้ครับ วัดดอนเกลือนะครับ อันนี้วันที่ 19 18 19 ตุลานะครับ ผมไปเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะครับ อันนี้เนี่ย ทางวัดจัดสร้าง พระขุนดงมหาปราบนะฮะ พระอุปคุตรุ่นขุนดงมหาปราบนะครับ ดงมหาปราบนะพระบูชานะครับ ราคา 5,999 บาททำแค่999 องค์นะครับนำเงินเข้า วัดหมดนะครับ นำเงินทอดกองกฐินตามกำลังศรัทธาครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ คนละจะกี่บาทก็5 บาท 10 บาท 50 บาท 100 บาทอะไรก็ เรียนเชิญครับเราถือว่ามีบุญร่วมกันนะครับ ถึงได้เกิดมาชาตินี้มีอาการครบ 32 แล้วก็ได้รู้จักกันนะครับ มันจะต้องมีบุญ สัมพันธ์กันมานะฮะ